สวัสดีค่ะพบกันมา channel นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาปิดตาดูดน้ำปริศนากัน
มันเป็น challenge อย่างหนึ่งนะคะ
ตบมือ
วันนี้แม่พาเด็กๆมาทำ challenge แบบว่าปิดตากินน้ำ
ใช่
แล้วถ้าคนไหนปิดตากินน้ำและทายถูกว่าเป็นน้ำอะไร
ใช่
แม่จะให้น้ำละยี่สิบ
เฮ้ย
ขวดละยี่สิบบาท
เออขวดละยี่สิบโอเค ตอนนี้ปิดตาก่อน
ตามมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ใครจะได้เยอะ ใครจะได้น้อยวันนี้
นี่นิ้วอะไร
นี่กี่นิ้วลูก
นิ้วเก้า
นิ้วเก้า
ก็มาเช็คก่อนว่า นี่กี่นิ้วนะครับผม น้องตังเหมือนว่าจะปิดหน้า ปิดปากปิดตาเหมือนปิดหน้าไปเลย
น้องตังจะมองเห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็น
ปั้มหน่อยลูก
ไม่มีผ้าปิดตานะ ใช้
แต่หนูมองเห็นข้างล่างอะ
ใช้แมส
แม่จ๋าแต่เรามองเห็นข้างล่างอะ
ก็เราอย่ามองสิ เราปิด อ่าห้ามมอง ไม่ต้อง
เออ เออ น้องตังใช้ได้ลูก
เออ โอเค
หนูมองเห็นไหมอะลูก
ไม่เห็นหนูมองเห็นข้างล่าง
หนูก็เมื่อหนูมองเห็นหนูก็เลื่อนลงมานะลูก เอาเอาผ้าปิดไปน้องตังนะลูกเห็นปะเห็นไหมลูกยังเห็นอยู่ไหม
ยังเห็น
เพราะหนูเห็น
ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นยิ่งเห็นนะคะแต่
เหรออ๋อ
ใช่ยิ่งขึ้นยิ่งเห็นอะแม่ไปไหนเนี่ย
โอเค
แล้ว
อ่า ยืนเฉยๆค่ะ
เฮ้ยแม่ต้องเปิดตาก่อนดิ
ปิดก่อนปิดไม่เป็นไรปิด ปิดนะคะ
ทำไมป้าอ้ำต้องปิดด้วยอ่ะ
อยู่เฉยๆนะเด็กๆ
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
อยู่เฉยๆนะเด็กๆ
แม่หนูมองไม่เห็น
เดี๋ยวแม่จะให้หนูชิมนะลูก อ่ะน้ำกล่องที่หนึ่งลูก
อันนี้กล่องที่หนึ่ง
เออไม่กล้ากิน
ใครทายถูก เอาไปเลยยี่สิบ
ไม่กล้ากินแต่มันเป็นน้ำอร่อยหรือน้ำไม่อร่อย
อ่ะ
อ่ะใครกินก่อนลูก
ใครกินก่อนอ่ะ
แล้วค่ะ
อ่ะน้องกลางกินก่อน
ดู
อ่ะน้องกลาง
ถ้าถูก ถ้าถูกสองคนก็ให้คนละยี่สิบ
ห้ามมองนะน้องกลางห้ามมองนะ
มันเป็นน้ำ
อ่ะหนูอ่ะน้องกลางกินชิมก่อนลูกปิดก่อนนะลูกน้องกลางยืนเฉยๆลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกลง
รู้แล้ว
รู้ยังลูกรู้ยัง
รู้แล้วค่ะ
อ่าอ่าน้องตังตอบก่อนลูก
น้ำเรียวเมา
น้องตัง
น้ำดีมาเอา
เป็นคำตอบที่ถูกต้องปรบ
ถูก
เอาไปเลยค่ะ
มือ
คนละยี่สิบ
ไหนอะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
โอเค รอบต่อไปปิตา
ปิดตาครับปิดตาครับผม
ปิตาแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูกันว่าใครได้เงินรางวัลคนละกี่บาท ได้คนละเท่าไหร่อ่ะปิตาห้ามโกงนะคะ
มันตื่นเต้นเพราะเงินอ่ะ กี่บาทแล้วคะ
ยี่สิบ
อ่าถูกต้
เอาไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งพันหรอคะ
อ้าวจะไปเยอะอะไรขนาดนั้น
น้ำที่สองค่ะ
ค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวหก
โอ้ทิมจมูก
แม่ไม่เอาต้องต้องช่วยเดี๋ยวหกอย่าเพิ่งตอบนะเก็บไว้ในใจก่อนลูกโอเคไหมลูกโอเคไหม
เดี๋ยวเพิ่งตอบเอาไว้ในใจอ่ะต่อไปพี่ปัน อ่ะพี่ปัน
อ่ะตามพี่ปันลูก เก็บไว้ในใจก่อน
อืมเก็บไว้ในใจก่อน โอเคค่ะ
อ่ะน้องน้องตังตอบก่อนลูก
น้ำโค้ก
น้ำเคิร์ก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเย
อ้าว แม่ลืมวางเงินรางวัลรอบนี้ไม่ได้เอา
้
ไม่ได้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 
โอเค คนละยี่สิบ
อ่ะปรบมือเย
น้องตังยี่สิบ
้
ว่าสี่สิบ
โอ
ได้จริง้ แม่จ๋าตอนท้ายคลิปได้จริงหรือได้ต่อ
แม่ให้จริง ๆ ค่ะ
โอ
ว้าวโอ้ยกี่ตาคะ
้
ทั้งหมดมีขนมอยู่
มีน้ำมีน้ำอยู่
ห้า
โอ้ยทั้งหมดรวมกันเป็นหนึ่งร้อย
ห้าขวด
อ่ะ ปิดตาค่ะ
นี่
ปิดตา
โอ้ยน้ำโค้กซ้ำอ่ะ
รอบต่อไปนะครับ
น้ำกินอ่ะ
เดี๋ยวพอแล้ว
น้ำกินน้ำโค้ก
ขอปิดจมูกด้วยเลยแล้วกัน
ปิดให้แน่นๆห้ามขี้โกงแม่นะ ถ้าขี้โกงแม่เอาตังค์คืนนะ
ก็
อ๋อโอเค
อดเงินรางวัลนะบอกก่อน
เดี๋ยวกึงไปสองรอบแล้วเพราะว่าใจเพราะว่าใต้หนูมองเห็นหนูหนูเนี่ยหนูแค่มองเห็นขวดสีฟ้าเห็นมันหนู
ปิดปิดตา
ปิดตาลูก
แค่เห็น
ปิดตา
ปิดตาลูกเออปิดตาห้ามมองนะลูกนะ
ห้ามขี้โกงลูกไม่เอา
ค่ะ
เออ
มันเป็นเกมลูก อ่ะโอเคพร้อมยังลูก
อ่ะ น้องตังดึงขึ้นไปลูก
เอาละค่ะ
น้องตังดึงขึ้นไปเดี๋ยวดูดไม่ได้ลูก
อืมพอแล้วลูก เออ ปิดให้แน่นๆลูก
เห็นไหม อย่าให้มองเห็นนะอย่าให้มองเห็นนะน้องตัง
ไม่เห็น
ปิดให้มิดเออ
มองเห็นไหมลูก
อ่าโอเครู้เรื่อง
อ่ะโอเค อ่ะ
อ้าวมองไม่เห็นอ่ะ
น้ำต่อไป
อ่ะนะต่อไปลูกน้องตัง
อ่ะ
แวะ
เก็บไว้ในใจก่อนลูก โอเคไหมลูก
อ่ะพี่ปาน
เดี๋ยวให้พี่ปันตอบก่อน
ไม่ออกตอบ
อ่าให้หนูตอบก่อน
เฮ้ยหนูขอตอบก่อนหนูขอตอบ เออ
อ่ะตอบลูกตอบตอบไม่ต้องแย่งกัน
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวมันคือนมอะไรลูก มันชื่อว่าอะไร เออ
นม
ก็มันชื่อว่านมเปรี้ยวไง
อืม
นึกชื่อออกไหมลูก
ดมก่อน <laughs> อ่ะพี่ปัน
ฮะ
อะไร
หนูจำชื่อไม่ออกมันเป็น
จำชื่อออกแต่เป็นนมเปรี้ยวใช่ไหม
ฝาขวดขวดๆอ่ะ
แต่เป็นนมเปรี้ยวใช่ไหมลูก
ที่ที่ที่เธอเทงคอยซื้อให้กินบ่อยๆอ่ะอยากคู
ยาคู
ไม่ได้เลยจะตัดตอบไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ได้เหมือนกันโอเค
ฮะ
ยาคู
ไม่ใช่เป็นเป็นมันเป็นบีทาเก้น
วีทาเก้น
อ่า
อ้าว
อ้าวตอบผิดเหรอ
อ่ารอบนี้ไม่มีใครได้นะครับ
อ้าว รอบนี้ไม่มีใครได้เงินรางวัลตั้งเหมือนเดิม
โอ้
โซอะไรก็สี่วัน
อร่อย
เกือบถูกเกือบถูกแล้ว
ปิดตาค่ะปิดตา
ปิดตาครับปิดตา
ปิดตา
ปิดตาลูก
กินอะ
อ่ากินนะ
มืออย่าพ่อขอโต๊ะได้ไหม
ปิดตาก่อน
อ่ะปิดตา
เฮ้ยเหลืออีกสามไม่ใช่เหรอพ่อ
อีกสองค่ะ
โอเค
อีกสอง
อ๋อ
เหลืออีกสองค่ะ
เออวางไว้ลูกวางไว้เออ
อ่ะปิดตานะคะ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกวางไว้เดี๋ยวหกลูก
ปิดตานะคะ ห้ามขี้โกงนะ น้ำที่สี่ค่ะ โอเค
เอาถ้าพร้อมแล้วดื่มครับ
อ่ะ พี่ปัน
เก็บไว้ในใจกันนะ โอเคไหมลูก
น้องตัง
หนูขอตอบก่อนหนูขอตอบก่อน น้ำแดง
หนูคิดว่าน้ำแดง
เป็นคำตอบที่ เย้
รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ
เฮ้ยได้หกสิบบาทแล้วแต่เหลืออีกหนึ่งครั้งโอ้โห ได้แค่สี่สิบบาท เอ้ย ได้แค่แปดบาทแน่เลย
โอเค น้ำที่สี่นะคะ น้ำแดงนะคะ ต่อไปพี่ตาค่ะ
น้องน้องตังสงสัยจะหิวน้ำ
สงสัยน้ำโค้กอร่อย
เฮ้ยหายใจไม่ออก
อ่ะปิดตาแล้วทุกคนเด็กๆปิดตาครับ
ปิดตา อ่ะ น้ำที่ห้าน้ำสุดท้ายนะคะ
นี่หนูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อาจจะมีแถมอีกขวดสองขวดนะครับ
หนูขอกินก่อนได้ปะ
เก็บไว้ใจกันนะ ใครตอบก่อน
หนูค่ะ น้ำกาโตะรสสตรอเบอรี่
อ่ะ
น้ำกระตุนรสสตรอเบอรี่
ตอบที่ผิด
ผิด อ้าวแม่เอามาก็ตั้งเงินรางวัลไปด้วยผิด
เลยไม่มีใครได้รอบนี้
รอบนี้ไม่ได้นะคะ อดเงินรางวัลเป็นรอบรอบสุดท้าย
อีกขวดหนึ่ง
โอ้ยได้แค่หกสิบบาทเอง
โอเคค่ะมาดูซิได้คนละกี่บาท
ได้หกสิบบาทค่ะ
พี่ปันได้กี่บาทลูก น้องตังได้กี่บาทลูก โอ้ได้เท่ากันเลยเด็ก
ได้เท่ากันนะคะโอเค
ไม่ให้จริงเหรอ
ให้จริง ๆ ค่ะ อันนี้คือเป็นเงินรางวัลให้เด็กๆ
เฮ้ยไม่จะซื้อว่า
ทายถูกก็คือแม่อ้อมให้ไปเลย
ไม่แต่หนูตอบถูกนะกระโตนะ
ไม่ใช่รสสตรอเบอรี่ค่ะ มันคือรสองุ่น
ๆไม่หนูนึกว่าจะต้องสตรอเบอรี่ลูกมันเหมือนกัน
ไม่ เปล่าก็หนูคิดว่าแม่ไม่ได้ซื้อมาก็เลยเอาของตัง
อ่ะใครอยากกินน้ำอะไรก็กินก่อนอ่ะ กินเพิ่มพลัง โอ้โห โอ้โห
อืมเดี๋ยว
อ้วนกินแล้วอ้วนไปแล้ว
อืมบางทีน้ำโค้กก่อนเลย
วันนี้ก็สรุปยอดได้คนละหกสิบบาท
ฉันไม่หรอก
เพิ่มเพิ่มพลังไปก่อนเพิ่มพลัง
อืม
อร่อยกันใหญ่
น้องตังติดใจน้ำโค้กแน่เลย
อร่อยไหมลูกอร่อยนะ
ไม่มีใครกินนมเลยทุกคนไม่มีใครรักสุขภาพเลยอะ
แล้วแล้วแล้วจะเอาตังค์มาทำอะไรเด็กๆลองบอกได้หน่อย
เอาตังไปทำอะไรกันคะ
เอาไปหยอดกระปุกค่ะ
น้องตังอะลูก
ต่อไปจะได้เอาไปใช้ จะได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่
น้องตังเอาไปไหนคะ
อ่าน้องตังเอาเงินไปไหนลูก
เอาไปใช้เหมือนพี่กัน
เอาไปหยอดกระปุกใช่ไหมลูกอืม
อืม
โอ๊ยดูดไม่ขึ้น
เอ้ยอันนี้หนูไม่เคยเห็น
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นเกมอะไรก็
อืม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 
บอก
ดูดไม่ขึ้น
หลอดน่าจะเป็นหลอดแบบหลอดตันหลอดเล็กตอนนี้
หลอดเล็ก
อะไรไม่มีใครรักสุขภาพเพราะอ้วน
เด็กๆอร่อยใหญ่
โอเค อ่ะ หยุดกินก่อนนะคะ อ่ะบอกเพื่อนๆก่อน
วันนี้เป็นไงบ้างลูก challenge นี้เป็นไงบ้างบอกเพื่อนดิ
challenge กินน้ำ
สนุกมากค่ะ
แล้วลุ้นไหมลูก
ดุนโอ้โห กินหกเลย
โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์
ไล ค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์ให้ได้
ปิดก่อนนะคะแม่
ให้ได้หนึ่ง
มันมันเล็กทั้งอันเลยเหรอคะ
ใช่
นี่ทุกอันเลย
กดไลค์ให้ได้หนึ่ง
พันไล
พันไลค์
ค์ บ๊ายบายเอ้ยสวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย